วันนี้นะครับเป็นวันอาสาฬหบูชาปี 63 นะครับ วันนี้ ที่อำเภอบ้านนาสารนะครับ ฝนตกครับแล้วเกิดรุ้งนะครับ ซึ่งเป็นรุ้งที่สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับคือรุ้งที่วงใหญ่มาก นะครับ ก็เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับของนาสารนะครับ ปีนี้ น่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่า เป็นอะไรที่สวยมากนะครับ กว้าง ใหญ่มาก รุ้งปี 45 ไอปี 63 นี่ครับ กับแสงสวยๆ กับรุ้งสวยๆ นะครับ วันนี้ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม